พี่หมอโชคเคยมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับสึนามิ วันนี้เราไปฟังกันครับ ก่อนรับฟังสาระดีๆ ฝากติดตามช่องหมอโชคผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ในช่องทาง Facebook รากฟันเทียมโดยหมอโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป นะครับบอกเล่าเกี่ยวกับความรู้ทางด้านทันตกรรมนะเพราะว่าความรู้ดีๆทางทำฟันนะครับ ไม่ควรอยู่ในแค่ห้องทำฟันนะครับ สืบเนื่องมาจากคลิปที่แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่หมอได้รับโล่นะครับโล่เงินจาก YouTube แม้ว่าจะเป็นรางวัลเบื้องต้นนะครับ หลายคนบอกโอ้ได้โล่เงิน ดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า วันที่พี่หมอจะเอาโล่ได้รับโล่เนี่ยก็ดีใจแล้วก็จะเอาโล่ไปวาง ก็ต้องไปหาที่วาง ก็ไปค้นเจอโล่อีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญกับพี่หมอไม่ต่างกันก็จะ นี่อันนี้นะครับ ก็เป็นโล่ที่ พี่หมอนะครับ ได้รับมาจากทันตแพทยสภานะครับเขามอบมาให้ เพื่อนะครับ สดุดีในความเสียสละอ่านให้ฟังนะ สดุดีในความเสียสละอย่างสูงแด่ทันตแพทย์คมศักดิ์โชคอำนวยที่ได้รับเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครในการชันสูตรศพเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลกรณีเสียชีวิตจากคลื่นสึนามิในวันที่ 26 ธันวานะครับ ก็พูดง่ายๆคืออันเนี้ยเป็นโล่ที่ทันตแพทยสภาให้พี่หมอนะครับ ตอบแทนที่ไปช่วยงานในการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่สึนามินะครับ ก็บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากๆนะครับ อยากมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่า ตัวเองนะครับ เจอเนี่ยคือได้รับมาได้ยังไง ก็อยากเล่าให้ฟังว่าเกี่ยวกับทำฟันได้อย่างไร ก็จะมีเนื้อหาสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะถึงตรงนี้ ก็ทำไมถึงเล่าคลิปนี้นะครับ ก็ไปเจออันนี้มาแล้วก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมพี่หมอถึงมีความเกี่ยวข้องทำไมถึงได้ไปอาสาสมัครนะครับเล่าให้ฟังว่าสึนามิเนี่ยเกิดในปี 2004 นะครับ ก่อนที่ปี 2003 นะครับ พี่หมอก็จบพอดีนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสไปใช้ทุนที่จังหวัดพังงานะครับ สมัยก่อนเนี่ย ทันตแพทย์นี่ยังเป็นสาขาที่ขาดแคลนนะครับ เราจะสามารถพี่หมอเป็นคนกรุงเทพก็อยากจะไปใช้ทุนที่ต่างจังหวัด การที่จะได้ใช้ทุนต่างจังหวัดจังหวัดไหนเนี่ยก็จะมีการจับสลากว่าจังหวัดไหนขาดทันตแพทย์กี่อัตราแล้วคนต้องการไปกี่คนก็จะมีการเหมือนจับสลากกันว่าเราจะได้ไปจังหวัดไหนไหมจริงๆก็อยากไปภูเก็ตเพราะว่ามีสนามบินนะครับแล้วก็แบบโหสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนุกจังเลยนะครับแต่ว่าคนเนี่ยหนึ่งอัตราภูเก็ตเนี่ยเขาขาดแค่1อัตรา ขาดคนเดียวแต่คนแห่กันไปหมดเลยพี่หมอบอกงั้นไม่เป็นไรเราอยากไปทะเล ไม่ให้ภูเก็ตพังงาก็ยังดี ก็เลยเลือกพังงาแทนก็เลยเลือกจังหวัดได้เป็นจังหวัดพังงานะครับโดยปกติตอนที่เป็นทันตแพทย์ใช้ทุนเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานรับราชการนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับเนื่องจากเราเป็นทันตแพทย์ใช้ทุนนะครับก็จะไม่ได้ ประกอบเวชก็คือเขาจะมีเบี้ยไม่ทำเวชนะครับ ไม่เราจะไม่สามารถไปก็คือทำงานแค่ราชการเท่านั้นจะไปแบบรับเอกชนไม่ได้เพราะว่าเรารับเบี้ยกันดารนะครับก็เลยไม่รับการทำงานเพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมักจะไปตกปลาตกหมึกที่เขาหลัก นะครับโชคดีมากเลยวันที่พี่หมอไปใช้ทุนเนี่ยคือ ปี 2003 ที่พังงาใช่ไหมครับก็ใช้อยู่1ปีก็ปรากฏว่าตัวเองสอบติดที่ มหาวิทยาลัยมหิดลสาขาทันตแพทย์ ทั่วไปนะครับก็กลับขึ้นมาเรียนต่อผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านทันตแพทย์ทั่วไปเพื่อมาสอบด้านนั้นเลยคือเรียนอีก3ปีเพราะฉะนั้น ใช้ทุนเสร็จก็สอบติดก็สาขานั้นแล้วก็ขึ้นมาเรียน วันที่ขึ้นมาเรียนเป็นนักศึกษาปีหนึ่งเราเรียนจบไปแล้วแล้วปี 2004 เนี่ยเราก็กำลังจะขึ้นปี2นะครับช่วงธันวาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยทันตแพทย์ที่มาเรียนต่อเนี่ยก็จะมีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ตอนนั้นเราก็สามารถที่จะนะครับก็ไปทำงานได้บ้างอะไรเงี้ยวันนั้นฟังวิทยุพอดีเลย สิ่งที่ได้ฟังคือเฮ้ย มีคลื่นน้ำสึนามิคลื่นสูงซัดมาที่ภูเก็ตพังงาเราก็ฟังแล้วเฮ้ยก็คลื่นสูงก็ตอนนั้นไม่มีใครรู้จักสึนามิเนาะก็เราก็ฟังแล้วเฮ้ยก็ไม่มีอะไรแต่สิ่งที่เรามาดูข่าวตอนเย็นเราเห็นภาพข่าวโห มันคือความแบบ น่ากลัวแบบสยดคือสุดๆเลยอะครับคือไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เราไปอยู่ที่นั่นมา1ปีเนาะเราเห็นภาพเราแบบเฮ้ยเขาหลักเป็นอย่างนั้น เราขับรถผ่านจากพี่หมออยู่โคกกอยเนาะจะขึ้นไปเขาหลักจะขึ้นไป ทับละมุ คุระบุรีคือขึ้นไปเส้นนั้นอ่ะมันสองข้างทางโอ้สงบมีป่ามีเขาทำเป็นรีสอร์ทสวยงามนะครับ เราก็จำภาพได้แต่พอแบบภาพข่าวมาหูมันแบบเรียบไปเลยมีเรือลำนั้นไหลออกมาโหคือแบบโหดูน่ากลัวมากๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือน่ากลัวแล้วทีนี้ก็ เขาติดต่อมาว่าทางภูเก็ตก็ติดต่อทางทันตแพทยสภามาว่าต้องการทันตแพทย์นะครับเพื่อไปช่วยพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับ ก็พี่หมอก็เลยอาสาสมัครเลยไม่คิดเลยไม่ลังเลเลยแบบเฮ้ยกลัวไหมกลัวผีไหมวันนั้นมีเรื่องเล่านะครับจากพวกรายการผีพี่หมอก็เล่าก็ฟังโอ้โหก็จริงนะวันนั้นที่ไปเนี่ยไปถึงก็คือนั่งเครื่องบินไปแล้วก็ไปลงไปนอนที่น่าจะเป็นโซนภูเก็ตเพราะว่าพังงานโดนหนักมากแต่พี่หมอต้องไปทำงานไซต์งานที่อยู่ที่ไปนอนที่ภูเก็ตนะครับบินลงภูเก็ตเสร็จปุ๊บนั่งรถวันละ100 โลจากภูเก็ตเนี่ยนั่งขึ้นไปถึงตรงบริเวณเขาหลักนะครับเพราะปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์พี่หมอ โชคดีมากนะครับที่ขึ้นมาเรียนต่อเพราะว่าปกติเราเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าเรา ไม่ทำงานเราก็จะไปตกหมึกที่บริเวณเขาหลักนึกภาพเพราะว่าวันที่เกิดเหตุคือวันอาทิตย์ที่26 ธันวา เป็นวันอาทิตย์อะรู้เลยว่าเนี่ยเสาร์อาทิตย์คือไม่ดำน้ำก็อยู่ไม่อยู่ทะเลคืออยู่ทะเลแน่นอนอะคือก็แอบรู้สึกว่าโชคดีมากที่ขึ้นมาเรียน วันที่ลงไปที่ไซต์อะที่ไซต์ที่ภูเก็ตที่เห็นอะ คือมันคือความแบบเหมือนในหนังเลยใครไม่เคยดูเรื่องสึนามินะครับเรื่องชื่อหนังชื่อ The Impossible หรือว่า search สึนามิก็ได้ นะครับก็ประมาณนั้นเลยอาจจะดูน่ากลัวกว่าความจริงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ประมาณนั้น ภาพที่เราไปคือเราต้องลงที่เครื่องที่ภูเก็ตแล้วก็นั่งรถไปที่เขาหลักเพื่อไซต์ที่เขาเก็บ ผู้เสียชีวิตนะครับก็อยู่ที่วัดบริเวณเขาหลักก็คือไกลก็คือนั่งรถเป็นร้อยร้อยโลแต่ที่จะบอกก็คือว่าแบบ ไปถึงระหว่างสองข้างทางที่เราเคยเห็นเป็นแบบ ป่าเขาร่มรื่นนะบริเวณเขาหลักนะครับมีรีสอร์ทสวยงาม คือจะมีโถมจาก ทะเลอ่ะซัดเข้ามาเป็นกิโลอ่ะคือเราเคยเห็นเป็นป่าสองข้างกลายเป็นที่เรียบแบบไม่เหลืออะไรเลยคือ โอ้น่ากลัวจริงๆนะครับแล้วก็ เรื่องเล่าที่เขาเล่ามาก็ตอนที่ลงไปไซต์งานนะ ก็ได้ยินคนเล่าประมาณคล้ายๆกันเยอะมากนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องผีเนาะเดี๋ยวจะกลายเป็นรายการผีไป <laughs> ก็ข้ามไปนะครับทีนี้ไปวันที่ไปเนี่ยก็ไปประมาณนี้นะครับ ก็คือไปในนามของทันตแพทย์มหิดลนะครับก็โชคดีมากที่แบบไม่ลังเลแล้วก็เขามีโควต้ากี่คน ก็ขอไปด้วยเลยนะครับก็ไป เพื่อไปตรวจเลยนะครับตอนไปถึงก็สิ่งที่เห็นก็คือประมาณนี้นะครับก็เขาจะมีน้ำแข็ง นะครับไอซ์ไดไอซ์มาวางแล้วก็เขาก็เอาศพผู้เสียชีวิตเนี่ยมาเรียงคือเป็นแบบเป็น ก็เป็นร้อยเลยครับเป็นแถวแถวเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง นะครับนึกภาพที่ประมาณแบบสนามฟุตบอล2 ถึง 3 สนามฟุตบอลน่ะเรียงเต็มไปหมดเลย แล้วก็วางไดไอซ์เพื่อให้ศพเนี่ย ผู้เสียชีวิตนะครับมีการเน่าเปื่อยที่ช้าที่สุดแต่อย่างว่าถ้าอยู่จากน้ำทะเลเนี่ยก็จะพบว่าศพมีความ สูญเสียสภาพได้เร็วนะครับไปนี่คือต้องบอกว่า จมูกนี่สูญเสียการดมกลิ่นไปหลายวันนะครับไม่อยากเล่าให้แบบเครียดมากนะก็ต้องบอกว่าคือไปนี่คือต้องใส่หน้ากากแบบนี้เลยนะนี่อันนี้คือไปตอนที่ไซต์งาน โอ้อันนี้คือสมัยยังวัยรุ่นอยู่นะครับ ไว้ผมทรงนี้เลยเนาะ <laughs> ไว้ผมยาวอยู่เลยนะครับแล้วก็ใส่แว่นแล้วก็เนี่ยคือต้องหน้ากากแบบนี้เลยนะครับแต่ที่ถอดหน้ากากได้นี่ไม่มีอะไรนะครับคือชินแล้วแล้วก็กินข้าวก็ตรงนั้นเลยนะครับก่อนทำงานก็จะมีการเนี่ย เราก็ คนไทยเนาะก็ต้องมีการขอขมาจุดธูปเหมือนกันอันนี้เล่าให้ฟังว่าการทำงานเป็นไงบ้างก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆที่พี่ๆนะครับที่ไปด้วยกันหลายท่านก็เป็น อาจารย์ที่ นะครับหรือเป็น ระดับสูงขึ้นไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพตอนที่วันท้ายๆชักภาพก่อนจะกลับเราเป็นเซตแรกเป็นชุดแรกที่ได้ไปนะครับต้องบอกว่าวันที่ไปเนี่ยอุปกรณ์ก็ต้องเตรียมกันเองก็คือเวลาที่เดี๋ยวก่อน ทีนี้เราไปตรวจคุณหมอฟันไปมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรกับการชันสูตรอัตลักษณ์บุคคลก็ต้องบอกว่าการที่เกิดอุบัติภัยหมู่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยมีจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับที่ต้องชันสูตรเนี่ยจำนวนเยอะมากการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเนี่ยในปี ในคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยจำนวนเยอะๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าปกติเราก็เสียชีวิตแล้วก็ ลายนิ้วมือใช่ไหมครับรอยสักหน้าผิวผมนะครับ รอยผ่าตัดกระดูกหักอะไรเงี้ยมันสามารถใช้นั่นได้หนึ่งในนั้นที่มักจะนิยมใช้กันก็คือการเรียงตัวของฟันประวัติการทำฟันก็เป็นหนึ่งในการที่จะใช้ในการ เขาเรียกว่าบ่งบอกว่าบุคคลที่สูญเสียชีวิตท่านนั้นเนี่ยคือใคร เพราะว่าชาวต่างประเทศส่วนใหญ่ที่เนี่ยที่เห็นศพผู้เสียชีวิตนะครับที่เยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นชาวต่างชาตินะครับก็ต้องบอกว่าชาวต่างชาติเนี่ยประวัติการทำฟันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำฟันเป็นที่ ที่ไปนะครับเป็นแบบที่เดิมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการเอ็กซเรย์นะครับประวัติการทำฟันของชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างครบนะครับก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็สามารถใช้ได้ก็ไม่ว่าจะเป็นการเก็บประวัติฟันซี่นี้เคยถอนเป็นรากเทียมมีการเรียงตัวแบบไหนการถ่ายรูปรอยกัดก็สามารถใช้พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้นะครับเคยมีนะครับ เคยมีคดีที่ว่า เหมือนกับว่าคนร้ายนะครับ ขโมยของแล้วก็กัดแอปเปิลไว้แล้วก็วางไว้อะไรเงี้ย นะครับเขาก็ตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลว่าคนนี้เป็นโจรได้จากรอยกัดเพราะการเรียงตัวของฟันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันหรือว่าเป็นรอยกัดที่เหยื่อ ผู้ร้ายกัดอะไรเงี้ยก็สามารถวางเขาเรียกพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้ในการที่ไปที่สึนามิเนี่ยก็ต้องบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยสูงมากนะครับเยอะมากแต่ก็ต้องบอกว่าใจสู้มากนะครับก็นึกภาพว่าสภาพผู้เสียชีวิตเนี่ยประมาณไปถึงตอนนั้นก็ประมาณ2อาทิตย์ นะครับก็ต่อให้ใช้ dry ice ประคองเพื่อให้สภาพเนี่ยดีแล้วก็ต้องบอกว่ากลิ่นแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยก็เต็มที่มากแต่ว่าก็สนุกนะคือเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับก็ตอนนั้นก็ทั้ง นึกภาพว่าเหมือนใส่ชุด PPE อะครับเนี่ยชุดนี้เลยนะครับ ชุดนี้เลยคล้ายๆกับ PPE เลยอะแล้วก็ <laughs> เหมือนตอนนี้เลยเนาะ เหมือนตอนนี้ที่เป็นโควิดเลยก็คือเนี่ยทั้งแล้วก็อยู่ในสภาวะที่อยู่ติดทะเลร้อนมากคือแบบ เหมือนอบซาวน่าเลยแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่ามากที่ได้ทำงานให้กับ หน่วยงานราชการนะครับก็พิสูจน์ไปก็หลายร้อยนะครับทำไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เขาก็เรียกตัวกลับมาเพราะว่ามันก็ต้องเปลี่ยนคนนะครับเปลี่ยนรอบนะครับบางท่านก็อย่างมีเขาเรียกอะไรนะพวกคณะอาจารย์หลายท่านก็มีครอบครัวก็ต้องกลับมาดูแลครอบครัวก็เป็นเรื่องปกติเราเป็นกะแรกที่ไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าอยากจะเล่าให้ฟังว่า ฟันหรือประวัติการทำฟันเนี่ยสามารถบ่งบอก อัตลักษณ์ได้ในกรณีไม่ว่าจะเกิด ทางคดีเนี่ย บ่งบอกได้เลยประวัติการทำฟันเพราะฉะนั้น มีคดีมีกรณีผู้เสียชีวิตก็สามารถบ่งบอกได้นะครับเพราะว่าการบ่งบอกผู้เสียชีวิตหรือการ ระบุตัวตนเนี่ยก็มีลายนิ้วมือมีอะไรอย่างที่เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นฟันเองนะครับ เป็นไปได้เนี่ยเราก็ควรจะทำฟันนะครับร้านเดิมหรือว่าเราเองก็ควรจะ มี ประวัติการทำฟันตัวเองไว้นะครับอย่างเช่นเราไปทำฟันที่ร้าน A ประจำนะครับเราถ่ายเอ็กซเรย์ panoramic เก็บไว้ก็หรือว่าประวัติการทำฟันที่เขาเก็บไว้ให้เราก็ได้นะครับสมัยนี้ง่ายมากก็อาจจะขอถ่ายรูปฟิล์มเอ็กซเรย์ไว้ว่าฟันเราเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นประวัติที่ส่วนใหญ่ทางร้านทำฟันก็เก็บไว้ให้ นะครับก็ต้องบอกว่าการระบุอัตลักษณ์บุคคล นะครับสมัยนี้ ก็ถือว่าทันสมัยมากนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าอยากเล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปค้นโล่เนี่ยก็ไปเจอโล่อีกอันหนึ่งที่ตัวเองได้รับมอบมาจากทันตแพทยสภาแล้วก็ได้เคยไปทำงานเกี่ยวกับสึนามินะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสุดท้ายนะครับก็ พี่หมอก็มาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์เคยไปได้ไปทำงานนะครับพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่สึนามิที่พังงาภูเก็ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่านะครับแม้ว่าเวลาจะผ่านมาเนิ่นนานนะครับก็ยังขอแสดงความเคารพแล้วก็อาลัยถึงบุคคลที่จากไปเหล่านั้นนะครับไม่ว่า เหตุการณ์จะผ่านมานานแค่ไหนก็ยังระลึกถึงเสมอนะครับก็จะบอกว่ายังเคารพนะครับก็คลิปนี้นะครับบอกเล่าให้ฟังว่า ทำฟันไม่ได้มีแค่ทำฟันสามารถทำได้มากกว่านั้นเนาะการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็อยากฝากไว้นะครับฝากคอมเมนต์นะครับใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับสึนามิอะไรก็จะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์แล้วก็ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ